สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพารัน แมพ Survive the Ocean กันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในแมพแล้วนะครับ อ๋อ มันจะต้องกดตรงนี้นะครับ งั้นผมจะเลือกเป็นรถคันนี้นะ อ๋อ ได้บูปินมา ได้บูปินมาละ ผมจะวางไว้ตรงนี้กันละกันนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมไล่เก็บไว้ก่อน ผมขอเวลาสร้างแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับคนดู ตอนนี้ รถผมก็เสร็จแล้วนะครับ โอ้โห รถกูแบบโคตรแพงอะ โอ้ยครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่า เชี่ยเจ๋งจัด โอ้โอ้โอ้ รถกู โอ้ โอ้ยผมไปกันต่อ ตรงนี้ ตรงนี้คือกูก็แซงครับ โอ้โหโห เลี้ยวดีจัดอะ บอกเลย ไปตรงนี้กันต่อนะครับ ผมคิดว่าผมจะขึ้น ฝั่งนี้เดี๋ยว โอ้ รถกู โอ้ เชี่ยเกือบตก โอเคครับไปกันต่อ งั้นผมไปทางนี้แล้วกันนะครับ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เชี่ย รถกูแบบแข็งจัดอะ เจอไปเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวกูหลบโชว์ เดี๋ยวกูหลบโชว์ โอเคครับผมไปกันต่อ เชี่ย ต้องขับไปอีกไกลป่าวะ อุ้ย เร็วจัด โอ้ย รถคว่ำ เหี้ย แป๊บนึงครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ ใกล้เข้าอุโมงค์แล้ว รู้ว่ามันเป็นทางลงวะ กูไปทางลงแน่เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราลงไปเลย แล้วก็เข้าตรงนี้ โห ดิฟ ดิฟคมอย่า เออ รถกู ไอ้เชี่ยกูเกือบตก โอเคผมไปกันต่อ เมื่อกี้เฮียไมเคิลแจ็คสันมันทำอะไรใส่กูวะ เออ อู้เชี่ยกระตก เคลียร์ผมลุยกันต่อ ตรงนี้ เอ้า นี่อะไรของมึงในเกม เอ้า โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ถึงโซนใหม่อะ ไอ้เฮียแม่งโอ้ยกูเสีย Robux ไอ้เฮีย โอเคผมถึงโซนใหม่อะไปลุยกันต่อ โอเคครับรถกูก็หายความอะ ขับแบบเมมขอเมมมาเถอะ โอ้ โอ้รถกู เอ้ยรถมันเป็นเฮียวะฮะ แล้วอยู่ดีมันคว่ำเนี่ยมัน คว่ำเฮ้ย รถกูพัง โอ้ยครับงั้นเดี๋ยวผมขอซ่อมใหม่แล้วก็ก็แก้มืออีกครั้งนึงนะ ผมก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมรอถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ
A few minutes later.
โอ้ยผมงั้นเดี๋ยวผมเริ่มมันเลยดีกว่า จัดไป เนี่ยไอ้เหี้ยรถกูคว่ำเลยเนี่ยมันเป็นไรวะ คือกูขับไม่ดีเหรอ เนี่ยแล้วแม่งก็คว่ำยาวไปเลยเว้ยแม่งไม่แก้กูด้วย ทำไมรถกูคว่ำวะ โอเคครับกลับมาละ เราจะผ่านจุดแรกไปได้หรือไม่ ที่แปะชนด้วยวะ โอเคผมเดี๋ยวผมจะขึ้นด้านบนนี้แล้วกันนะครับ เชียเจ๋งจัด จัดไปพร้อมลั่น แล้วทำไมล้อรถกูหายไปข้างวะ มึงโดนเลยเนี่ย โอเคครับผม ผ่านจุดเดิมตะกี้ละ จัดไป โอ้ยตอนนี้ก็ขับยาวๆนะครับ โอ้รถเป็นความบ่อยวะ งั้นเดี๋ยวกูคุมอะไรเลยอ่ะ ดูแม่งหมุนดิ กูบอกถ้ากูแบบอยู่แบบนั้นจริงไอ้เหี้ยกูอ้วกแตกไปนานแล้วไอ้สัส เนี่ยเนี่ยดูมันหมุนดิ เอ้า อืมเจ๋งดีว่ะไอ้เหี้ย เชี่ย สภาพไอ้สัตว์ เชี่ยหลบได้ว่ะเจ๋งจัด โอ้ย เฮ้ยกูจะตาย โอ้ยครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับถึงกูจะเล่นโง่ก็เถอะ